มานะแมนค่ะเตรียมจะเข้าโรงแล้วเรียบร้อย
คุณต้องตอบก่อนเลยว่านี่คือครั้งแรกของรอบกาล่าของคุณคุณพูดออกไปเลยคุณจ๊ะ
พี่ให้หนูตอบทำไมหนูเคยตอบไปแล้ว
ครั้งแรก
ตอบไปแล้วนะ
เหรอคุณตื่นเต้นไหม
หนูตื่นเต้นนิดนึงวันนี้ตื่นเต้นที่ว่าอุ้ยตอนแรกตื่นเต้นที่ได้ยินว่าเสียงกรี๊ดไง
ไม่แต่รู้ใช่ไหมว่าเขาไม่ได้กรี๊ดเรารู้ใช่ป่ะ
ตื่นเต้นที่ว่าปกติเวลาเราไปงานคนจะกรี๊ดเราไงแต่วันนี้มานะแมนมันก็เป็นงานเราแต่ทำไมไม่มีใครกรี๊ดให้พวกเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความแบบตื่นเต้นว่าฉันจะต้องเดินยังไงงานเราจริงๆหรือเปล่า
กลัวไปหมดกลัวไปหมด
พี่โอ๊ตอะพี่โอ๊ต
จ๋าก็ มันเป็นเหมือนหมุดหมายหนึ่งในชีวิตผมแล้ว ว่า1 ปีผมต้องกรี๊ดอีกทีหนึ่งอะไรนะฮะ เอากรี๊ดส่งน้องๆคือเป็นหมุดหมายในชีวิตผมว่า1 ปีผมจะต้องเล่นหนังพี่ยอด1 เรื่อง
ตั้งเป้าไว้เลย
อ้าวไบค์แมนปีละภาค อีเลียมซิ่ง อาตมาฟ้าผ่ามานะแมนเห็นมาทุกปีปีละเรื่องปีละเรื่องปีละเรื่อง
เราตกลงกับพี่ยอด
พี่ยอดไหม
ผมไม่ได้ตกลง แต่เขาตกลงกับผม เขาทำแบบสัญญาเหมือนโอนลอยเอาไว้ แล้วผมก็มาเซ็นแล้วกลายเป็นว่าทุกปีก็คือพี่ยอดก็จะติดต่อมาว่าอยากให้เล่นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องนี้ก็วนกลับมาเจอกันอีก
แสดงทุกปีจะมีชื่อโอ๊ตปราโมทย์อยู่ในหนังพี่ยอด
ใช่ใช่ครับใช่ครับมันเหมือนผมไม่ทำเวรกรรมพี่กับพี่ยอดเอาไว้อะ
แรงมาก
ใช่
แล้วแต่ละเรื่องมีความแตกต่างด้วย
แต่ละเรื่องก็คือสนุกมากเนี่ยมาเชิญมาเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะนี่ข้างพี่เลยโอเค ก็คือแต่ละเรื่องอ่ะพอเป็นพี่ยอดอะครับก็จะเป็นหนัง comedy อยู่แล้วแล้วก็เรื่องนี้ก็ได้พี่ต้อมมากำกับด้วยซึ่งผมก็เคยร่วมงานพี่ต้อมอยู่แล้ว เรื่องนี้ก็เลยทำงานกันง่ายครับแล้วก็สนุกมากเพลงเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ action comedy น่ารักน่ารักสนุกสนุก
อย่างเราก็ร้ายไม่เบา
อยู่แล้ว
กลัวคนดูจะแบบว่าเฮ้ยยังไงกับเราไหม
ไม่ผมเล่นแบบไม่ต่อเลย ผมเอาความร้ายผมเอาความร้ายที่ผมสะสมเอาไว้ตั้งแต่เด็กเด็กจำได้ว่าใครมันแกล้งเราผมจดจำเอาไว้แล้วผมเอามาใช้ในเรื่องนี้
แต่คุณต้องไปร้ายกับน้องนายแล้วเขามีแฟนคลับเยอะขนาดนั้นนะ
แฟนคลับเขารู้ว่าผมรักนาย ผมรับเรื่องนี้เพราะนายณภัทรด้วย
ผมรับเรื่องนี้ก็เพราะพี่โอ๊ตด้วย
จริงเพราะผมรู้ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้พระเอกนายณภัทรผมก็รับเลย
ผมรับเรื่องนี้เพราะผมไม่มีตังค์
ไม่ต้องไปบอกเขา
ใจเรื่องจริงก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่พูดต่อให้มันหล่อไปก่อน
อะไร
โอ้โหเดี๋ยวรอดูในเรื่องผม หนักกว่าอาไทยเยอะ ขึ้น
เฮ้ย
มึงรู้ไหมใช่ว่าเขาไลฟ์อยู่เนี่ย
อะไรนะ
มันตัดไม่ได้นะ
เอ้าโอ้ยคนเขาคงไม่รู้เลยมั้ง
ผมขึ้นสลิงโชว์ stunt กับนายณภัทรครับ
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่โชว์
เมื่อกี้ทำไมไม่โชว์ โอ้โหอาไทยตีลังกา3 รอบขนาดนั้นใครจะไปโชว์ น้องผมมันวันนี้มันเฉิดฉายมันโดดเด่น น้องพี่
ไม่แย่งซีนน้องไม่แย่งซีนน้อง
ยอมเด็กกันเลยครับ จ๋า
ใส่วิกใส่วิก
ใส่วิกเป็นยังไงอะฮะที่ต้องใส่วิกเพราะว่าผมข้างในมันเหลือน้อยแล้ว มันจะได้ดูดกหน่อย
อ๋อ
เอาจริงนะ วันแรกที่ใส่วิกนะ เดินไปเดินมาขอประทานโทษเหมือนเซียนหลัง เดินไปเดินมาเหมือนเซียนหลัง เหมือนเซียนหลังจริงผมเหมือนเซียนหลังมาก แต่ว่าสนุกมากแล้วก็จริง ๆ ไม่ได้มีแค่ทรงเดียวมีหลายทรงเลยรอไปดูในเรื่องครับ
เล่นกับน้องชายเป็นยังไงคะ
นายณภัทรเรื่องนี้โดดเด่นมากครับ ถ้าคุณไม่เคยเห็นนายณภัทรเล่นบทตลกมาก่อน คุณรอดูในเรื่องนี้ comedy ที่สุดในชีวิตนายณภัทรแล้ว
เขาบอกว่าจากตอนแรกอยู่แบบไม่มีใครดึงเข้าไลฟ์ปุ๊บตอนนี้เป็นหัวหน้าไลฟ์
โอ้โห ทุกวันนี้ถ้าสมมติตั๊กบริบูรณ์ยังไม่เกิดเนี่ยพี่นุ้ยดึงไปอยู่ก็มาดิครับแล้ว จริง ทุกวันนี้นายณภัทรเดินไม่ทำเพลงแล้ว เดินวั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 นหนึ่ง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 แล้วเนี่ยทุกวันนี้เดินโจ๊ะแล้วโจ๊ะมุกแล้ว
จริงเหรอคะ
น่ารักนะน่าดึงแน่นอนเลย เพราะว่าพวกเราเดี๋ยวนี้ต้องชอบแบบตลกหล่อๆแล้วก็น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ขายหล่อด้วยขาย
ขายหล่อด้วย
ใช่ถูกต้องด้วย
นี่จองตัวหรือยังคะได้มีการจองตัวหรือยัง
โอ้งานเยอะพี่นายไม่มีเวลามาเล่นตลกหรอก
ฝากตัว
นายว่าไงครับ
ครับ ผมไม่ได้แค่1-1นะ
นี่
2
2 2 2 2 2 2 ถูกถูกถูกนี่เนี่ย
เจ๊กเจ๊กได้ด้วย
เจ๊กมาด้วยมาหมดมาหมด
ข่าวไหมพี่นายเหรอ
ครับ
ใคร
ใครจะขับพี่นายเหรอ
ขายตะ
เอาเป็นว่าน้องนายเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารัก
โอ้โห
พี่นายครับผมเขาเป็นคนที่มานะสมชื่อถ้าเขาอยากเล่นตลกเขาก็ต้องเล่นให้ได้ เหมือนทุกวันนี้เขาก็เล่นได้แล้ว
สอบผ่านไหมสอบผ่านไหมคนนี้
ผ่านยิ่งกว่าผ่านครับ ตอนนี้เรื่องมุกตลกพอๆผมแล้วเหลือแต่เรื่องหน้าตาที่ต้องพัฒนานิดนึง
เขาเหรอ
พัฒนามาหาเรา
ไม่แล้วหน้าตาดีกว่าเขาทำไมเราถึงยังโสดล่ะ
อ้าวผมโสดคนเดียวที่ไหนอะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่กลับก่อนว่าพี่มีธุระต่อ
ไหนบอกว่ารักน้องทำไมชม
ทำไมชมขนาดนี้
ผมไม่ได้ชงไอ้นี่
อ้าวก็พี่บอกว่าผมโสดอ้าวแล้วโสดมันผิดตรงไหน
โอเคโอเควัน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 เปลี่ยนเรื่องวัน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 
ไปตั้งทีมเถอะครับ
คุณจอยค่ะคุณจอยนางเอกของเรื่องเป็นไงคะ
ฮะ
นางเอกของเรื่อง
นางเอกของเรื่องเหรอคะก็เฮ้ยเมื่อกี้เอาจริงๆนางเอกเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากค่ะก็เป็นความแบบเป็นตัวตนของจ้านั่นแหละก็มีความแบบว่า แมนๆแล้วก็ลุยๆเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานเพื่อผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะเริ่มชินยังนางเอกจ้านงผณีอย่างเงี้ยก็เริ่มมีคำนำหน้า
ฮะ
มันเริ่มเตรียมใจไว้ยังคำ
คุณต้องมีด้อมแล้วนะคุณต้องมีด้อมแล้วต้องมีแบบมีด้อมมีอะไรอย่างงี้แล้ว
มีด้อมมีอยู่แต่ก็ยังไม่ได้เข้าด้อมตัวเองเลยตอนเนี้ย
นี่เห็นไหม
กลัวเขามิจฉาชีพดูดเงินไงไม่กล้า
ผมไม่กล้าไปกดลิงก์มั่วซั่ว
ไม่กล้ากดลิงก์อะไรเลยตอนนี้
เรื่องนี้ในเรื่องจะโชว์อะไรบ้าง
ในเรื่องเหรอคะในเรื่องจริงๆอ่ะจ้าไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็จะเป็นแบบชีวิตแบบประจำวันของผู้หญิงคนหนึ่งเลยที่แบบว่าเรามีจุดมุ่งหมายเนอะที่เราอยากจะช่วยผู้ชายคนหนึ่งประมาณนี้ดีกว่าอ่ะไปที่อาไทยเลยค่ะ
เออ
ไปมั้ง
ให้พ่อเลยพ่อ
ก็ฝากวัน ที่ 8 นะฮะวันพฤหัสที่ 8 สิงหาคมนี้นะครับ ก็ติดตามนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับมานะแมน ผมก็จะฝากแค่นี้แหละครับ เพราะว่า หนังไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนไทยต้องสนับสนุนกันนะครับไม่อยากให้รอยยิ้มหมดไปจากประเทศไทย ต้องมาดูมานะแมนดูไปแล้วเนี่ยได้รอยยิ้มด้วยได้ความสุขด้วย และอาจจะได้ไอเดีย หรือว่าการทำงานใด ๆ ที่คุณมานะเขาไปหาทำเนี่ยอาจจะเกิดไอเดียขึ้นมาก็ได้
ใจด้วย
แต่ว่าจริงๆในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ความสนุกสนานตลกมันยังสอดแทรกอย่างอื่นด้วย
ถ้าเนื้อหาสาระมันต้องมีบ้าง ให้คนดูกลับไปได้อะไรไปบ้าง นอกจากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแล้ว
นายเป็นไงนายเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้มานะแมน
สนุกสนานมากเหมือนได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็คนรอบข้างที่แบบเอ้ยอยู่ในฉากด้วยกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่เกินจินตนาการนิดนึงคือเราติดตามทุกคนเนี่ยคือเป็นระดับแบบแนวหน้าของไทยเลยตลอดแล้วเราก็พยายามตามให้ทันโฟกัสให้ทันต้องถามอาจารย์อาไทยตลอดเลยพี่อาไทยทำยังไงดีครับอย่างนู้นอย่างนี้แบบสอนผมหน่อยนะครับพี่กั๊ตอย่างเงี้ยโอ้โห
มันต้องมาเล่นตลก
คือเรากลัวความ comedy เหรอ
คือเอาจริงๆอ่ะสิ่งที่ผมโดน brief อ่ะ คืออย่าตลก
คือต้องอั้นขำให้ได้
ใช่ต้องอั้นขำให้ได้แล้วให้อยู่นิ่งๆ แต่มันไม่ค่อยเป็นอย่างที่คิดเลย มันอยู่นิ่งไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยแล้วก็
ส่วนใหญ่หลุดขำใครหลุดขำใครบ้างขำใคร
อะไรนะ
ขำหลุด
หลุดขำใครที่สุด
โอ้โห โอ้โหจริงๆทุกคนผมว่าทุกคนคือถ้าดูในหนังดีๆตั้งใจดูดีๆคุณจะเห็นว่ามานะแอบยิ้มตลอดเวลา
ใช่
ผมชอบมากเลยนะฉากที่หน้าเหมือนพี่แล้วมาประกบพี่คนนึงไอ้น้องอะไรนะ
เหมือนมากเหมือนมาก
องค์ปาโมก
โอ๊ตปราโมทมาเจอโอ่งปราโมก
เหมือนมาก
เรื่องนี้ถือว่าเป็นการเผยอีกร่างหนึ่งของนายที่อาจจะคนอาจจะไม่ได้เห็นตลก
ใช่ใช่ก็สนุกสนานมากเราได้ยินพี่โอ๊ตเล่าให้ฟังตลอดเกี่ยวกับทีมพี่ยอดแล้วก็ระลึกแล้วก็พอมาทำก็คือไว้ใจอย่างเดียวแล้วก็สนุกสนานอ้าว
ไปแล้ว
เอาไปแล้วสนุกสนานไปกับบท แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจอยากให้ทุกคนได้มาติดตามเรื่องนี้กัน เพราะว่ามันคลายเครียดนะครับผมมันคลายเครียดแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะสนุกสนานไปกับพวกเราด้วยกัน
หลังจากนี้จะรับแบบละครอะไรที่เป็นทางตลก comedy เลยไหม
ยินดีชอบอยาก
กัดวันนี้สักหนึ่งมุก
โอ้โห
โยนมาแรงเลยโยนมาเลย
เตรียมปอดโยก
แล้วคุณมาตรงกลางเลยไหม
อ้าวโดดเด่นโดดเด่นโดดเด่น
เอางี้ละกันผมอาจจะให้อะไรทุกคนได้ไม่มากนะครับ แต่ว่าผม
อย่าซ้ำนะอย่าซ้ำนะ
ผมอาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่แหละเพราะวันนี้ผมทะเลาะกับแฟนมาผมมีเรื่องเล่าอยู่ 3 เรื่อง
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องแรกขับรถมาที่พารากอนที่นี่ครับผมก็ขับรถรีบกลัวมาไม่ทัน ผมก็ฝ่าไฟแดงฝ่าไฟแดงแฟนผมก็ด่าบอกฝ่าไฟแดงทำไมผมก็บอกไม่ต้องยุ่งผมเป็นคนขับจบแล้วเรื่องแรกเรื่องที่สองครับ เรื่องที่สองมากินข้าวที่นี่ผมอยากกินอาหารญี่ปุ่นแฟนพาเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมบอกไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยากกินอาหารญี่ปุ่นแฟนบอกไม่ต้องยุ่งกูเป็นคนสั่งเรื่องที่สองจบแล้วแล้วไปเรื่องที่สี่
อ้าวเรื่องที่สามก่อน
ไม่ต้องยุ่งผมเป็นคนเล่า
เฮ้ยใครก็ได้โทรตามพี่นุ้ยกลับมาหน่อยโทรตามพี่นุ้ยกลับมาหน่อยเมื่อกี้ช็อตจนเจ็บคอหมดแล้ว
แล้วมาไวด้วย
น้องผู้หญิง
น้องออมเล็ตน้องออมเล็ต
น้องออมเล็ตน้องออมเล็ตก่อนเลย เรื่องแรกของน้อง
เรื่องแรกโดดเด่น
พฤติกรรมจากพี่ๆแก๊งตลกเป็นไง
โดดเด่นทุกคนฮะ
โอ้ก็คือแบบหลุดขำทุกซีนค่ะ คือหนูพยายามกั้นขำให้มากที่สุดค่ะ แต่คือแบบคือขนาดพยายามมากๆแล้วค่ะ ก็ยังแบบหลุดขำจนแบบโอ้โหต้องแบบเริ่มซีนใหม่เลยค่ะ
ใครทำหนูเสียสมาธิที่สุด
ชี้เป้าเลยชี้เป้าเลย
พี่สองคนเนี้ยค่ะ เพราะว่าเข้าฉากกับพี่สองคนข้างเยอะค่ะ ใช่ก็แต่ว่าพี่เขาเก่งมากค่ะ จริงแบบไม่มีฉากกับพี่โอ๊ตเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยได้เจอผ่านๆแต่ว่าน้องเจิดจรัสน้องเจิดจรัสโดดเด่นรอดูน้องโดดเด่น ดาวรุ่ง
ครับผม
ใช่ครับแต่พวกเราคือดาวรุ่งพุ่งสู่เมรุเราแก่แล้ว
พี่นายพี่นาย
พี่นายพี่นายครับ
ครับ
พี่นายมาฝาก
ฝากฟ้า
นี่โดดเด่นโดดเด่น
ไม่ใช่
เห็นแสงลำไร
ก็ฝากด้วยครับ ใครที่รอติดตามแบบภาพยนตร์ที่ดูแล้วอารมณ์ดีได้เสียงหัวเราะแล้วดูง่ายดูกับใครก็ได้ดูกับน้องพี่สาวพ่อแม่ดูได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆ ที่ทำตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะที่ไปร่วมสนุกกับผู้ชมตามโรงภาพยนตร์แล้วก็มีทรูปที่เราจะเดินไปเซอร์ไพรส์มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทางเพจช่อง 3 แล้วก็ทางทุกโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับมานะแมนวันที่ 8 สิงหาคมวันแรกครับ
โดดเด่นโดดเด่น